เอาละครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CPG Gamer นะ วันนี้ผมก็จะมา โปรโมทเซิร์ฟนะเป็นเซิร์ฟของผมเองนะ โห วันนี้ก็มาโปรโมทเซิร์ฟของผมเองแหละเออ ได้อัปเดตใหม่แล้ว นะครับ มาเลยนะ ก่อนอื่นจะเกิดอยู่ด้านล่างนะเออไปด้านล่างกันเลย ไปเลยนะ นี่อยู่ข้างล่างนี้โอ้อาจจะมืดหน่อยนะ
ใครไม่เป็นไรก็คนจริง
โอ้โห
ใครเล่นยาต้องผมบอส
เออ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  เออไม่เป็นไรนะมันจะเกิดอยู่ใต้ล่างนะแล้วผมก็มีป้ายไว้อยู่นะให้กดมา spawn ข้างบนนี้นะครับ โอเค ก็ เราไปดูทางด้านกดกันก่อนเลยนะ เอ้ยกดจะไม่ได้ทำอะไร เออว่ะลืมทำนะฮะก็ยังไม่ เออ ทำอะไรกันเนี่ยขอปิดแชทก่อนนะโอเคก็มาทางดูทางด้านเนมกันก่อนเลยนะ ก็มีเออ ก็มีผมนะเป็น owner นะ แล้วก็มีเต้นะเจ้าของเอ้ยไม่ใช่ <laughs> รองเจ้าของเซิร์ฟนะ co-owner นะเอ้ย co-owner เออ แล้วนี่ก็แอดนะ แอดแอดมินนู่นนะ โอเค เราไปดูทางด้านเอ่อ วาร์ปกันมั่งนะไปเลยนะ ก็มีอยู่แค่สี่นะ
บอสเรียก
ก็มีเอ่อสร้างบ้านหนึ่ง ตัดไม้ home zone พี วี พี นะก็มีแค่นี้ก่อนนะ แล้วก็เออแล้วก็ไปทางด้านเออ เออเออแหลกแหลกไปทางด้าน shop กันมั่งนะก็มีหลายอย่างนะ ซึ่งก็เป็นคนทำนะก็ นี่นะ ก็หลายอย่างอยู่นะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และกดแชร์ด้วยนะ โอเคก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ